สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่สายครับจังหวัดเชียงรายครับวันนี้เราอยู่ที่งานนะครับอะไรเอ่ยก็คืองานมหัศจรรย์นะครับ10 ชาติพันธุ์อำเภอแม่สายนั่นเองครับจัดเป็นปีที่ 9 แล้วนะครับ งานนี้นะครับจะจัดในช่วงของ ฤดูหนาวนั่นเองนะครับงานนี้นะครับมีการออกร้านนะครับเป็นในส่วนของงานโอท็อปนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอาหารนะครับ4ภาคนั่นเองนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับที่เข้ามาชมแล้วนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับตามไปพร้อมๆกันครับว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมชมตรงจุดไหนบ้างนะครับงานนี้นะครับจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 วันนี้เป็นวันแรกนะครับจัดทั้งหมด 6 วันนะครับจนถึงวันที่ 11 นั่นเองสำหรับคนที่เดินทางนะครับมาจากต่างจังหวัดนะครับสามารถเข้ามาเที่ยวชมงานได้เลยนะครับงานเปิดถึงวันที่ 11 นะครับมีตลอดทั้งวันนะครับสามารถมาเที่ยวชมงานกันได้นะครับหรือว่าคนที่อยู่ในจังหวัดหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับสามารถมาท่องเที่ยวตรงจุดนี้ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาทุกท่านนะครับเดินไปเที่ยวชมในงานนะครับว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจน่าชมกันบ้าง จุดแรกครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมในส่วนของการออกร้านค้าของมหกรรมอาหาร4ภาคนั่นเองนะครับ ผมทราบข่าวมาว่าในส่วนของบูธการออกอาหารเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 90 บูธนั่นเองครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมเรื่อยๆครับว่าในแต่ละบูธเนี่ยมีอาหารการกินของแต่ละภาคอะไรบ้างครับที่น่าสนใจเนาะเดี๋ยวหลังจากที่เราชิมอาหารเสร็จเรียบร้อยก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมในส่วนของ OTOP ครับสินค้าของแต่ละภูมิภาคนะครับที่นำมาจัดแสดงกันนั่นเองนะครับให้ประชาชนโดยทั่วไปได้จับจ่ายนะครับหรือว่าได้ทราบถึงว่าสินค้า OTOP ที่ชื่อดังของประเทศไทยมีตรงจุดไหนบ้างซึ่งรวบรวมมาตรงจุดนี้หมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวในส่วนของโซนอาหารสี่ภาคกันก่อนนะครับตรงนี้เป็นสตรีทฟู้ดนะครับแล้วก็มีอาหารฮาลาลด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมแต่ละบูธข้างในกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างได้เลยนะครับอันนี้เป็นอาหารที่เรานำมาวางขายใช่ไหมครับตัวไหนพี่ที่อร่อยแนะนำบ้างครับ
จิบต้มหมูเด้งครับ
หมูเด้งใช่ไหมครับตรงนี้เป็นอะไรครับตรงนี้เป็น
ปากหม้อลมสาคู
ปากหม้อนะครับแล้วก็เป็นสาคูเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นครับตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ขนมจีบหมูเด้งแล้วก็ตัวนี้เป็นกุ้งใช่ไหมครับ พอจะชิมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ แนะนำตัวไหนให้ชิมดีครับ เดี๋ยวเราลองชิมไปพร้อมกันนะครับอาหารยังมีหลากหลายนะครับทั้งหมดอยู่ประมาณ 90 บูธนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราตามติดชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราลองชิมอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นจีบกุ้งอะ
จีบกุ้งเนาะจีบกุ้งนะครับเดี๋ยวลองชิมจีบกุ้งกันดูก่อนนะครับ วันนี้น่าจะอิ่มนะเพราะว่าทั้งหมด 90 บูธนะครับเดี๋ยวเราชิมกันไปเรื่อยๆนะครับเที่ยวชมงานกันนะครับอันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยนะชิมสดๆแบบนี้ก่อนเลยเนาะ
จิ้มได้เลย
กำลังเคี้ยวนะครับ กุ้งเด้งพอสมควรเนาะครับมีพอจะบอกสูตรได้ไหมทำไมกุ้งถึงเด้งขนาดนี้
เนี่ยค่ะคนทำ
คนทำอยู่ตรงนี้นะครับ
คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีครับ
อย่างดีนะครับโอเคครับใครที่มาเที่ยวในส่วนของงาน10ชาติพันธุ์ของอำเภอแม่สายนะครับก็สามารถมาเที่ยวชมบูธคุณต้าสาคูปากหม้อนะครับอร่อยครับตรงนี้เดี๋ยวเรา ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดินชมเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับ เดินเที่ยวนะครับเพราะโซนนี้เป็นโซนอาหารเป็นสตรีทฟู้ดนะครับก็ จะมีคนเข้ามาซื้ออาหารการกินนะครับหลากหลายเนาะเพราะว่าอาหารมาจากหลายๆภาคนะครับภาคใต้มาจากจังหวัดอะไรครับขออนุญาต
ครับ
มาจากปัตตานีเลยนะครับมาไกลนะครับ
มาจากปัตตานีครับผม ครับ
ท่านไหนที่แวะเข้ามาชมงานก็เดินเข้ามาตรงในส่วนของ โซนอาหารนะครับอยู่ด้านซ้ายมือเนาะครับเดินมาไม่ไกลนะครับสามารถเข้ามาชิมได้นะครับการันตีความอร่อยนะ
ครับการันตีความอร่อยครับผม
ครับผม ได้ครับยังไงก็
1,000,000%เลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวท่านไหนที่มาเที่ยวชมก็มาเที่ยวชมมาชิมกันได้นะครับตรงร้านนี้นะครับขอบคุณครับ อ๋อชื่อของพี่ผู้ชายนะครับก็คือพี่แชมป์ก็เลยมาตั้งในส่วนของก๋วยเตี๋ยวนะครับที่สำคัญที่เราจะเห็นเนี่ยส่วนมากอันนี้ขาดไม่ได้ในส่วนของเชียงรายนะครับอันนี้เขาเรียกว่าน้ำเงี้ยวใช่ไหมครับอันนี้คือน้ำเงี้ยวหม้อดังเลยนะครับท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่าดูในส่วนของไลฟ์สดเราก็แวะเข้ามาชิมกันได้นะครับขอบคุณมากครับ ไปกันเรื่อยๆครับ ติอย่าลืมบอกให้เขากด แชร์เพจด้วย เป็นน้ำพริกของบ้านเราใช่ไหมครับ
บ้านพริกบ้านเราครับ
บ้านเรานะครับที่อยู่ที่เชียงรายเลยใช่ไหมครับ
ครับอยู่เชียงรายแม่สาย
เชียงรายเนาะเป็นแม่สายตรงนี้เป็นน้ำพริกอะไรครับ
ครับผม อ๋อนี่พริกหนุ่มครับ
น้ำพริกหนุ่มนะครับน้ำพริกหนุ่มก็คืออาหารขึ้นชื่อของทางเหนืออยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นตาแดงใช่ไหมครับพี่ตาแดงเนาะแล้วก็เป็นปลาร้านะครับนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของปลาดุกย่างพวกหมูย่างอะไรต่างๆนะครับมาเที่ยวชมก็มาชิมกันได้นะครับเดี๋ยวเราเดินเที่ยวชมไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านวัวหันหมูหันเวียงชัยนะครับร้านนี้เห็นคนมุงค่อนข้างเยอะดูครับที่เขาได้จัดเรียงไว้ก็สวยงามพอสมควรนะครับจากไหนครับจากเวียงชัยแม่นก็ครับ จากเวียงชัยเนาะเป็นสินค้าOTOP ตัวนอหรือว่าอย่างไรครับ เป็นร้านอาหารชื่อดังอีกร้านหนึ่งนะครับที่นำมาวางขายก็จะเป็นพวกหมูหันนะครับแล้วก็เป็นวัวหันนะครับก็สังเกตเห็นคนมุงค่อนข้างเยอะเราก็ข้ามมาแวะเยี่ยมชมดูนะครับเดี๋ยวเราเดินต่อกันไปเรื่อยๆครับ ด้านนู้นนะครับแพนไปด้านนู้น ก็จะเห็นในส่วนของ ออกร้านค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ หนึ่งนะครับก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโซนให้ซื้ออาหารมานั่งทานกันตรงจุดนี้ได้ และด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของเวทีนะครับให้เรามานั่งชมการแสดงได้ด้วยนะครับป้าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมในส่วนของโซนโอท็อปกันต่อครับ ตักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจะกระตุกยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ขาจากจังหวัดสตูลนั่นเองครับขอบคุณครับ
คนนั้นแม่ค้าจากภูเก็ตนะคะ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวทะเลซีฟู้ดนะครับมาจากจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ กล้องอีกตัวตามมาด้วยครับ เราขออนุญาตครับวันนี้เราใช้กล้องหลายตัวนะครับนอกจากจะทำการไลฟ์สดแล้วก็จะมีในส่วนของกล้องอีก2ตัวนะครับเพื่อจะถ่ายทอดบรรยากาศให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เห็นบรรยากาศแต่ละโซนนะครับที่จัดอยู่ในงานนะครับว่ามีความหลากหลายในส่วนของการขายของออกร้านมาจากจังหวัดอะไรครับขออนุญาตโอ้มาไกลจังเลยจากนาราเลยใช่ไหมครับขายอะไรเอ่ย ข้าวหมกไก่นะครับอันนี้ก็จะเป็นของขึ้นชื่อของเขานะครับก็ออกบูธกันโซนนี้จะเป็นโซนใต้ทั้งหมดเลยเนาะครับครับขายดีๆนะครับใครที่มาแวะชมก็มาซื้อจับจ่ายได้นะครับโซนแถวนี้นะครับ อันนี้เป็นร้านอะไรฮะกะโปะบังโกะจังหวัดอะไรครับผมมาจากภูเก็ตเลยโซนตรงนี้เป็นโซนใต้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับอันนี้ที่ให้ชิมนี่คืออะไรครับ
อันนี้
เป็นอะไรเอ่ย
โสดครับ
เลอครับอ่ะเดี๋ยวขอลองชิมดูก่อนครับเป็นอะไรนะขออนุญาตอีกทีหนึ่งปลาทูแท่งทอดกรอบนะครับสินค้าโอท็อปจากจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับอันนี้เขาก็แจกให้ชิมฟรีก่อนที่เราจะซื้อนะครับว่ามีความอร่อยยังไงนะครับนี่เป็นปลาทูทอดกรอบนั่นเองนะครับ
ดั้งเดิมนะอันนี้ดั้งเดิมมีสไปซี่สาลายด้วยนะครับ
ถือว่ากรอบอร่อยนะครับไม่อมน้ำมันนะผมว่าใช่ไหมไม่อมน้ำมันเพราะปกติการทอดเนี่ยส่วนมากจะอมน้ำมันอร่อยนะครับอร่อยมากท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมามาแวะซื้อได้ครับกระโปบังโกภูเก็ตนะครับขอบคุณครับ ไปเดินชมกันไปเรื่อยๆครับ จังหวัดสตูลนะครับที่ผ่านมาเราเจอทั้งสตูลเจอทั้งปัตตานีมาจากนราธิวาสค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็มาจากจังหวัดสตูลเหมือนกันนะครับอย่างที่เรียนครับมาจากทางใต้จะเจอโซนทางใต้ก่อนนะครับเป็นของอะไรครับ
สุรินทร์
จากสุรินทร์นะครับขายอะไรครับพี่ขายอะไรบ้าง
ห้าดาวเลยครับพี่จ้ากายมีข้าวเม่าสมุนไพรข้าวเม่าคู่หวานสูตรโบราณและข้าวเม่ากายศาสตร์และก็ทองม้วนครับตำใหม่ๆเลยเป็นข้าวเม่าสดเลยจากสุรินทร์
ครับผม ใหม่ๆเลยนะครับก็ดูครับวิธีการตำตรงนี้นะครับก็จะตำให้เราดูกันสดๆเลยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมาบรรจุภัณฑ์แล้วก็
ครับผม
วางขายนั่นเองนะครับท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาหลังจากที่ผ่านจากโซนใต้ก็จะมาเจอในส่วนของโซนภาคอีสานนั่นเองนะครับแวะเข้ามาชมกันได้นะครับไปต่อเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
ครับผม
จากจังหวัดอะไรครับขออนุญาตครับ
ค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเป็นวัตถุดิบจากใต้ค่ะปากพนังค่ะแต่ว่าแปรรูปโดย
แปรรูปใช่ไหมครับ จากใต้เนาะอ๋อ
กลุ่ม OTOP ค่ะวิสาหกิจชุมชนพระนครศรีอยุธยาค่ะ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 
อ๋อมาจากพระนครศรีอยุธยาก็คือนำสินค้าจากใต้มาแปรรูปอีกทีนะครับ
แปรรูปค่ะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ
ครับผมก็เห็นในส่วนของการนำมา
ค่ะ ค่ะ
จัดวางนะครับค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็สนใจนะครับ
อันนี้รังนกทะเลใต้แท้ๆเลย นี่เป็นรังนกทะเลใต้แท้ๆเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
จากใต้จริงๆเลยใช่ไหมครับ ท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้ามาแวะเยี่ยมชมได้นะครับรังนกอาริยานั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ราคาเหมือนเดิมกี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยค่ะค่ะไม่มีเปลี่ยนค่ะค่ะมีโปรพิเศษนะคะ
เหมือนเดิมเนาะไม่มีเปลี่ยนใช่ไหมครับ ได้ครับยังไงก็ ท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาชมได้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรอย่างครับ เจียงไฮ้บ้านเรานะครับอันนี้คือ ครับพญาเมงลายนั่นเองนะครับบูธนี้ก็จะขายจิ้นส้มนะครับถ้าหลายคนก็จะรู้จักก็คือประมาณนี้ครับเอาหมูนะครับมาหมักเป็นแบบส้มๆเนาะเป็นหนังหมู ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับห่อตองถือว่าแพ็คใหญ่นะไม่เหมือนบางที่ที่เราเพิ่งเห็นมาที่เขาแกะตองออกมาแล้วไม่มีอะไรแต่นี้ถือว่าเป็นแพ็คใหญ่พอสมควรนะครับแวะมาชิมได้ครับของดีจากจังหวัดเชียงรายนั่นเองนอกจากนั้นขาดไม่ได้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแคบหมูนั่นเองนะครับ แคบหมูไร้มันนะครับขอบคุณครับ อ๋อเป็นแคบหมูกระจกใช่ไหมครับอร่อยกรอบครับเคยทานแล้วครับขอบคุณครับไปเที่ยวชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อาหารที่อร่อยเนี่ยนอกจากจะมีพริกลาบแล้วก็จะมีไส้อั่วนะครับไส้อั่วนี่ถือว่าขึ้นชื่อนะครับของจังหวัดแพร่นั่นเองนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมครับมาแวะซื้อนอกจากจะมีไส้อั่วแล้วมีน้ำพริกหนุ่มมีแคบหมูแล้วก็น้ำเงี้ยวเมืองแป้นะครับนอกครับขอบคุณมากนะครับ เดินเที่ยวชมกันต่อครับเห็นไหมครับว่าสินค้าหลากหลายมากนะครับ ครับนครสวรรค์สิ่งที่ขึ้นชื่อก็คือหมูฟองหมูสวรรค์หมูฝอยพวกนี้นั่นเองนะครับก็สินค้าหลากหลายนะครับแวะมาเที่ยวชมกันได้ขอบคุณครับ
ครับ
เห็นไหมครับว่าหลากหลายพอสมควรฮะเป็นหลากสีพอสมควรนะปกติเราเห็นจะไม่หลากสีขนาดนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นสีเขียวแต่ตรงนี้หลากสีเลยรสชาติต่างกันไหมครับพี่
ต่างครับผม
ต่างกันใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นไส้ ไข่เค็มแดงครับ
อ๋อสวยเลยนะครับตรงนี้เป็นเผือกเป็นถั่ว
อันนี้เผือก ไม่ใช่ครับไอ้นี่เป็น
เป็นอะไรครับพี่ ข้าวโพดอ๋อโอเคครับ
เหลืองผสมกันค่ะ
รับประกันความอร่อยนะครับมาจากจังหวัดอะไรกันครับพี่
ครับผม เป็นOTOPสุราษฎร์ครับผม
เป็นมาจากสุราษฎร์ครับ
แต่สูตรดั้งเดิมรุ่นที่4ของตลาดพลูครับผม
อ๋อเป็นของตลาดปูนะครับได้ครับขายดีๆนะครับถ้าไหนผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมกันได้นะครับ
ครับผม มาได้นะครับไม่เหม็นเขียวครับน้ำจิ้มก็ไม่เหม็นซีอิ๊วครับ
ไม่เหม็นเขียวยืนยันครับ เดินชมกันนะขอบคุณนะครับ ไหมครับขอบคุณครับขออนุญาตนะครับ
นะครับ
อุ่นๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับทุกท่านน้ำจิ้มดูโอ้โหมีพริกลอยมีมะนาวมีกระเทียมนะครับอันนี้น่าจะเป็นสูตรเด็ดเลยแหละ
ใช่ครับผม
สมคำล่ำลือครับสมคำล่ำลือ เด้งจริงๆเนื้อนุ่มครับเห็นเด้งๆอย่างนี้เรานึกว่าจะแข็งนะแต่ไม่แข็งครับแต่นุ่มมาก
เราจะเป็นเนื้อปลาล้วนครับเป็นปลาทะเล
ครับ น้ำจิ้มค่อนข้างอร่อยนะครับน้ำจิ้มอร่อยแซ่บเลย
ครับขอบคุณครับ
นะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นกลางๆนิดนึงเนาะ
ครับผม
ครับแต่ว่าทางใต้จริงๆน่าจะ
ต้องจัดก่อน
ต้องจัดกว่านี้ครับ <laughs> ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม แวะมานะครับ
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับ
ลูกชิ้นปลาใน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ ตอนนี้เคี้ยวอยู่เนาะ <laughs> เดินชมกันไปเรื่อยๆครับ โซนของแห้งโซนที่เป็นปลาแห้งปลาหมึกแห้ง ก็มีนะครับมีหลากหลายนะครับ งานหัตถกรรมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของงานแกะสลักนะครับตรงนี้เราเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ งานหัตถกรรมนะครับนี่จะเป็นพวกตะกร้านะครับมาจากจังหวัดอะไรกันครับขออนุญาตครับมาจากเชียงรายเนาะครับเนาะอันนี้เป็นอย่างครับซ่าเนาะ ซ่าทำมาจากอะไรอย่างโมโหครับ เส้นพลาสติกสารเนาะครับใบหนึ่งใจเวลาในการทำนานก็ครับ
วันหนึ่งก็ได้
วันหนึ่งโอ้แสดงว่าฝีมือนะครับเพราะว่าการสานนี่ต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ฝีมือใช้เวลา1วันราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
แก่นเจ้า 129 บาท
129 บาทนะครับท่านไหนที่เดินทางมาเที่ยวในงานก็เดินมาชมกันได้ครับในส่วนของโซนหัตถกรรมนั่นเองนะครับสินค้าจากเชียงรายขอบคุณครับเดินชมกันไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็นงานหัตถกรรมอันนี้เป็นเครื่องเงินใช่ไหมครับขออนุญาตครับ
บัวลายครับตอกเองครับ
ของจากที่ไหนครับขออนุญาตครับ
บัวลายเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่อ๋อจากงัวลายเนาะครับ
ครับ นี่ตอกโชว์ครับ
ตอกโชว์เดี๋ยวพี่เขาตอกให้โชว์ครับตรงนี้จะเป็นเครื่องเงินนะครับ
งานสาธิตครับ
ตอก งานสาธิตให้ชมนะครับวิธีการตอกนะครับ ถือว่าเป็นงานหัตถกรรมฝีมือขั้นสูงนะครับต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ประสบการณ์ค่อนข้างสูงแน่นอนครับที่วัวลายจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเกี่ยวกับงานเครื่องเงินพวกนี้นะครับท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมได้ครับงานหัตถกรรมทำมือนั่นเองนะครับถ้าเป็นงานชิ้นเล็กๆอย่างนี้แล้วครับเมินก่อถ้าอย่างเป็นมังกรนี้
หนึ่งอาทิตย์ครับ
1 อาทิตย์นะครับเนาะ
ขั้นสูงเลยรามเกียรติ์
รามเกียรติ์นี่ ใช้เวลาเมินก็ครับ
อันนี้อันหนึ่งในสองติดนะครับ
โอ้2 ติดเหมือนกันนะครับเพราะว่าแล้วแต่ลายเนาะแล้วแต่ลายความการยกขึ้นมาแล้วก็
มิติใหญ่
เส้นแต่ละเส้นที่เกิดขึ้นมานี่จะทำค่อนข้างยาก
เป็นมิติใหญ่ครับเนี่ย
ครับสวยสวยมากครับสวยมากครับ
นี่รัชกาลที่9กับ 5
ครับ ท่านไหนผ่านไปผ่านมาได้ครับแวะมาชมกันได้นะครับบูธตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดินชมกันเรื่อยๆครับ นะครับ อันนี้ก็หลากหลายนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
พะเยาเจ้า
พะเยานะครับพะเยาก็ขึ้นชื่อนะครับ
เจ้าเจ้า
ในส่วนของผ้าทอเนาะหมูนี้ครับผม
เจ้า เจ้าเจ้าของมือถึงหมดเลยค่ะ
สวยมากนะครับ
ค่ะ
ผ้าดีมาก
ผ้าย้อมคามเจ้า
ครับผมอันนี้สินค้า OTOP นะครับ จากจังหวัด
พะเยาเจ้า
พะเยาครับมาเที่ยวชมกันได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปกันเรื่อยๆครับใกล้จะถึงเวที แต่เดี๋ยวหลังจากผ่านเวทีไปเราก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมบ้านนะครับก็ต้องแต่ละชนชาติพันธุ์ก็จะแต่งตัวแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมกันเรื่อยๆครับ ไปดูว่าหลังแรกจะเป็นในส่วนของบ้านของชาติพันธุ์กลุ่มไหนนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ ชาติพันธุ์ไทยลื้อนั่นเองนะครับชาติพันธุ์ไทยลื้อนอกจากจะอยู่ในโซนภาคเหนือของจังหวัดเชียงราย อย่างเช่นอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยานะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ชนชาติไทยลื้อก็หลักๆ แล้วจะอยู่ที่ 12 ปันนานะครับ ของมณฑลยูนนานประเทศจีนนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปชมครับว่าหมู่บ้านไทยลื้อจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ซึ่งภายใน เรือนของไทยลื้อนะครับเขาก็จะจัดแสดงนะครับ เกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับ ความเป็นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เขาจะ สาธิตวิธีการฟั่นไหมเนาะฟั่นนะครับ อันนี้เป็นวิธีดั้งเดิมเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะไปทำดึงออกมาเป็นเส้นๆใช่ไหมครับ ดึงออกมาเป็นเส้นต้องไปตีก่อนใช่ไหม ครับ
ก็มาม้วน
ครับ ตีเสร็จแล้วมาม้วนมาอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยมาปั่นในตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาเป็นเส้นๆใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชนนั่นเองนะครับพวกผมอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีเครื่องประดับเงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือลักษณะการแต่งตัวของคนไทยลื้อนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลังแรกนะครับก็คือหลังของชาวไทยลื้อนั่นเอง เดี๋ยวเราเดินชมกันต่อครับว่าหลังอื่นมีของกลุ่มชาติพันธุ์อะไรกันบ้างครับ หลังตรงข้ามนะครับของเรือนไทยลื้อก็จะเป็นไทยยวนนั่นเองครับ
อย่างแพ้เท่ากับเอาแกก็บ้านแต่ก็ได้เขาบ้านกันอยู่
เห็นคนอยู่ข้างบนเรือนของคนไทยยวนค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปชมดูไหมฮะว่าข้างบนเขาทำอะไรกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาแต่งชุดไทยยวนกันอยู่ข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปชมดูซิว่าบนเรือนของไทยยวนจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ น่ารักนะครับ โอ้ยเขาแต่งตัวได้สวยมากนะครับ คนคาชีนแต่งตัวสวยมากเลย อันนี้คือเครื่องประดับนะครับของคนคชินคนคชินใช่ไหมครับ คนคชินเนาะอันนี้เป็นเงินหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นอะไรฮะเป็นเงินไม่ใช่เงินใช่ไหมอ๋อครับแต่สวยมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่จำลองขึ้นมาใช่ไหมครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคชินนั่นเองนะครับ เดินเที่ยวชมกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไป บ้านหลังถัดไปเรือนหลังถัดไปกันต่อนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองแวะตรงจุดนี้นิดหนึ่งเพราะว่าเห็นแต่งตัวกันค่อนข้างหลากหลายเลยโอ้สวยงามแต่งกัน ทั้งกลุ่มเลยตรงนี้เป็นเผ่าอะไรครับขออนุญาตครับเผ่าอาคาใช่ไหมครับแต่งตัวกันสวยมากเลยนะครับก็แพนดูได้ครับเดี๋ยวจะไปชมขบวนขบวนกำลังจะเข้ามาอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของที่ไหนครับ
ผาหมีค่ะ
บ้านผาหมีนะครับอ๋อที่อยู่ใกล้ๆนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของสวนนะครับ เดี๋ยวเห็นนะครับก็จะเดินเข้ามากันนะครับขบวนเริ่มเข้ามา ในส่วนของงานแล้วกลุ่มชาติพันธุ์ที่แต่งตัวในส่วนของชุดของชาติพันธุ์ก็จะเห็นความหลากหลายประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับอันนี้มาจากกลุ่มชาติพันธุ์อะไรครับ
ไตหยา
ไตหยาใช่ไหมครับไตหยานี่ เอกลักษณ์ในส่วนของการแต่งกายแบบไหนเอ่ย
เป็น
เป็นหมวก
ค่ะ
เป็นกุบเขาเรียกว่ากุบใช่ไหมแบบนี้แล้วต้องหงายขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วผู้ชายต้องคว่ำลง
ค่ะอันนี้เป็นชุดของประยุกต์แล้ว
อ๋อนี่ประยุกต์แล้วใช่ไหมครับอ๋อแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดั้งเดิมก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมต้องหงายขึ้นแล้วก็ประดับในส่วนของเครื่องเงินค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับไตหยาเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่อีกในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับก็จะเป็นในส่วนของ กลุ่มชาติพันธุ์ลาวลื้อนั่นเองนะครับก็จะเห็นลักษณะการแต่งกายของน้องๆครับเดี๋ยวแพนดูกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์อะไรนะครับขออนุญาต
ลาวลื้อ
เป็นลื้อนะครับเป็นลาวลื้อนั่นเองใช่ไหมเป็นลาวลื้อใช่ไหมครับก็จะลักษณะการแต่งกายของน้องๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับสวยงามครับการแต่งกายอย่างที่ผมเรียนก็คือแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะแต่งกายแตกต่างกันออกไปนะครับตามเอกลักษณ์ของแต่ละชนเผ่านั่นเองครับเที่ยวชมกันได้ครับในส่วนของงานกลุ่มชาติพันธุ์นะครับของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ครับและในส่วนของด้านซ้ายมือและด้านขวามือหรือว่าด้านหลังของผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของขบวนนะครับที่ทำการ เคลื่อนขบวนตั้งแต่ในส่วนของการโหมโลงในส่วนของแม่สายครับแล้วก็มาจอดอยู่ตรงนี้เพื่อบ่งบอกนะครับว่าในส่วนของแต่ละขบวนครับว่าในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยครับมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมยังไงบ้างครับสังเกตดูได้แต่ละขบวนก็จะมีการตกแต่งประดับประดาในส่วนของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ครับซึ่งมีความหลากหลายชมกันไปเรื่อยครับเดี๋ยวเดินชมกันไปได้เลยครับในส่วนของความแตกต่างครับ